ปั่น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  ปั่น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 จักรยานท่องไป
เมืองน่าอยู่ม่วนอีหลีเด้อตอนโกสุมพิสัยสุขใจริมชีถิ่นดีมีลิง
ปั่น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  ปั่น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  ปั่นจักรยานท่องไปในโลกกว้าง สองข้างทางมีรอยยิ้มให้น้ำใจงดงามไปเมืองน่าอยู่อาหารน่ากินถิ่นวัฒนธรรม รอยยิ้มสยามยิ้มละไมยิ้มอุ่นละมุน เมืองน่าอยู่ผู้คนล้วนน่ารัก งามน้ำใจนักมีรอยยิ้มทักทาย อาหารน่ากินเป็นครัวสะอาดอาหารปลอดภัย ถูกสุขอนามัยอร่อยหลายแซ่บอีหลี ถิ่นวัฒนธรรมงามรุ่งเรืองผ่านยุคสมัย ประเพณีไทยไทยรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน ปั่นจักรยานท่องเที่ยวไปตามรอยตะวัน ปั่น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 ท่องเที่ยวไปทุกทิศไทยแลนด์ ปั่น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  ปั่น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  ปั่นปั่น ปั่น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  ปั่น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 
เมืองน่าอยู่อาหารน่ากินถิ่นวัฒนธรรม ช่วงเมืองน่าอยู่ จากเส้นทางถนนเลียบลำน้ำชี พิธีกรพาเราไปพบกับวนอุทยานของกรมป่าไม้ แห่งเดียวที่ตั้งอยู่กลางเมืองและตื่นตาตื่นใจไปกับลิงแสมที่แสนน่ารัก ช่วงอาหารน่ากิน เชิญไปลิ้มลองกับขาหมูหันเจ้าแรกในภาคอีสาน และไก่หมุนเลื่องชื่อของจังหวัดมหาสารคาม ช่วงถิ่นวัฒนธรรม ไปไหว้พระศิลาคู่บ้านคู่เมืองโกสุมพิสัยและชมศิลป์เก่าที่ประดับกระจกจืนแบบโบราณ ถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็กลับมาพบกับอ้อชาฤดีปทุมชัยค่ะ
และน้องแก้วค่ะ
น้องแก้วคะวันนี้น้องแก้วจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน
นี่เลยค่ะอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ริมแม่น้ำชีนะคะ
เป็นไงน้องแก้วแม่น้ำชีเรามีอะไรน่าเที่ยววันนี้
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะมีผักกระเฉดด้วยน้ำใสด้วย
อากาศเย็นสบายด้วยใช่ไหมท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามของเราจะมีอะไรน่าเที่ยวอีก ยังไงก็ตามอ้อกับน้องแก้วไปเที่ยวกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
โอ้โหพี่อ้อปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เขาเลี้ยงหรือเปล่าคะเนี่ย
แต่พี่อ้อเห็นป้ายว่าเขาติดว่าเป็นเขตอภัยทานของวังปลาวัดเกาะแก้วนะ
ผลไม้เยอะแยะ
แก้วสนใจอันไหนไหม
มะขามค่ะ
โอเคนี่น้องแก้วต้องช่วยสนับสนุนสินค้าบ้านเราจะได้ไม่ต้องขายในต่างชาติเนาะ ไงคะท่านผู้ชมฝักมะขามเมืองเลยค่ะ นี่ น้องแก้วจัดการเลยเรา ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมยังไงอ้อกับน้องแก้วชิมกันเลยนะคะจัดการเลยแก้ว
อร่อยมากเลยค่ะ
หวานค่ะท่านผู้ชมยังไงก็อย่าลืมมาลองชิมผลไม้ที่ร้านพี่เขานะคะ แก้วจ้าตอนนี้เราก็มาถึงวนอุทยานโกสัมพีกันแล้วนะจ๊ะส่วนจะน่าดูน่าชมยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงอ้อจะพาท่านผู้ชมไปเดินดูเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติของวนอุทยานโกสัมพีกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
เมื่อท่านเดินทางผ่านตึกแถว ใจกลางตัวเมืองโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมาเดี่ยวเดียว ก็จะถึงวนอุทยานโกสัมพี ซึ่งเป็นวนอุทยานแห่งเดียวในประเทศไทยที่ตั้งอยู่กลางเมือง และทำให้เมืองโกสุมพิสัยร่มรื่นเป็นอย่างยิ่ง พื้นที่นี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้มาก่อน เพราะเป็นพื้นที่ดอนปู่ตาเก่าแก่ริมแม่น้ำชีของชาวชุมชน โดยวนอุทยานโกสัมพี มีแนวป่ายาวไปตามริมฝั่งน้ำ และปัจจุบันยังคงมีหาดทราย ที่ผู้คนสามารถเล่นน้ำได้ในฤดูร้อน และพักผ่อนหย่อนใจได้ตลอดเวลา ส่วนลิงก็ออกลูกออกหลานกันมากมาย และที่น่าสนใจคือ ลิงแสมสีทอง ซึ่งปัจจุบันหาดูได้ยากแล้ว
มาเลยลูกอย่างนี้ต้องซ้อมท่ามวยปั้มกันหน่อยท่าซูเปกอ้าย ไอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้วนี่แน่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 อย่าจักกีดิอย่าจักกีดิอย่างนี้ไม่ไหว เก่งมากลูก ดีมากดีมาก
สวัสดีค่ะพี่เป็นเจ้าหน้าที่วนอุทยานโกสัมพีของเรานะคะ
ครับ
พี่คะหนูถามเลยค่ะว่าลิงเราเยอะแยะขนาดนี้นะคะเราเอาอาหารที่ไหนมาให้เขากินคะ
ก็มีงบประมาณ
อ๋อ
ของอำเภอ
ค่ะ
แล้วก็เอามาให้ตอนเช้าทุกเช้า
อ๋อพี่เป็นคนให้เองไหมคะ
ครับ
เราให้ตรงไหนอะคะพี่
ตามเส้นทางตามถนน
มาจาก เส้นทางข้างหน้าเข้ามา
อ๋อ
ประตูเข้ามา
พี่คะแล้วสมัยก่อนตั้งแต่เรายังไม่มีงบประมาณที่จะซื้ออาหารให้นะคะเขากินอะไรคะ เอากินอาหาร
เมื่อก่อนสภาพป่ามันจะเป็นป่าที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ
อืม
ก็มีผลไม้ละไม้เยอะแยะพวกหวายพวกอะไรพวกผลไม้ของพวกหมักไอ้อะไรเขาเรียกกระเบา
ค่ะ
พวกหวาย
คอยอย่างนี้ไหมคะ
ต้นข่อยบ้างแล้วก็มี ลูกไม้ของไม้ป่าเนาะเยอะแยะแต่ตอนนี้มันก็ไม่มีก็ต้องอาศัยคน
ค่ะ ค่ะแล้วหนูสังเกตว่าข่อยมันเป็นข่อยดัดใช่ไหมคะ ทำไมต้องดัดมันด้วยคะพี่ทำไมไม่ให้มันโตแล้วมันจะได้มีลูกให้ลิงกินด้วยอะค่ะ
ครับ ก็คือถ้าปล่อยไป ข่อยมันก็เยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ดัดแปลงเพื่อความสวยงามเฉย
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าอาหารลิงล่ะคะ
อาหารลิงก็คือช่วงนี้ก็คือปัจจุบันคืออาศัยงบประมาณ
ก็
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่พี่คะอ้อว่านะคะแทนที่จะดัดต้นข่อยเนี่ยนะคะอ้อว่าน่าจะปล่อยให้มันแบบเติบโตมีลูกให้ลิงกินอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ประหยัดงบประมาณในการซื้ออาหารลิงนะคะอยู่แบบพอเพียงค่ะ
ครับครับเป็นความคิดที่ดีมากครับเราจะเสนอนายต่อไป
ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับผม
แล้วในที่สุดอ้อก็พบกับน้องแก้ว และเราก็เดินชมลิงกันต่ออย่างมีความสุข
ช่วงอาหารน่ากินค่ะ
ท่านผู้ชมคะช่วงอาหารน่ากินของรายการเราวันนี้นะคะป้าต่อยติดบรรยายพิเศษเลยมอบหมายหน้าที่ให้อ้อแล้วก็น้องแก้วพามาชมร้านอาหารแทนค่ะน้องแก้วจ้าตอนนี้เรามาถึงไหนกันแล้ว
ที่บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัย
ครับครับผมครับผมครับ
จังหวัดมหาสารคามค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะท่านผู้ชมร้านอาหารร้านนี้นะคะเป็นร้านที่คุณย่าแนะนำค่ะเดี๋ยวเราต้องไปถามคุณย่ากันนะคะว่าทำไมคุณย่าถึงแนะนำร้านนี้ค่ะตามกันไปเลยค่ะท่านผู้ชมไป
โอ้โหย่างอะไรกันเยอะแยะคะเนี่ย
มีกุ้งมีปลาด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีไก่หมุนขาหมูหัน
อ๋อนับเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
ขึ้นชื่อจริงๆแล้วก็คือไก่หมุนแหละครับ
อ๋อค่ะคุณพี่คะวันนี้เราจะแอบถามสูตรลับนิดนึงค่ะทำยังไงคะย่างยังไงคะย่างไก่ย่างหมูเงี้ยทำยังไงถึงจะอร่อยคะ
หมูเนี่ยเราต้องหมักเป็นครึ่งวันนะกว่าจะขึ้นมา
โห ครึ่งวัน
ครึ่งวันนะ
เอาแล้วถ้าเผื่อขายตอนเช้าล่ะคะ
เราหมักไว้ทุกวันครับผม
อ๋อ
หมูถ้าเราไม่หมักไว้นานๆเครื่องไม่ค่อยไม่เข้าที่หนังที่เนื้อของมัน
ค่ะ
มันจะไม่นุ่มนะ
อ๋อแล้วไก่ปลาล่ะคะคุณถามมา
ไก่นี่ก็หมัก ประมาณ30 นาทีขึ้นได้
ค่ะ
ครับผม30 นาทีปลานี่ต้องหมักปุ๊บขึ้นปั๊บเครื่องปรุงเนี่ยไม้ใหญ่ๆเนี่ย ไม่
ค่ะ
ให้เครื่องหมักไหลออกมาน้ำหมักน้ำอะไรไม่ไหลออกมาเลย
อ๋อก็เลยอุดปากกันไว้ใช่ไหมคะ
ครับ เพราะว่าเนื้อมันจะได้นุ่มจะอร่อย
อ๋อรู้สึกว่ากุ้งนี่จะไม่มีการหมักใช่ไหมคะเหมือนสดๆเลยค่ะ
กุ้งไม่หมักเลยธรรมดาเลยครับกุ้งเนี่ยขึ้น
อ๋อล้างให้สะอาดแล้วก็ย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับครับครับผม
อ่ะเดี๋ยวยังไงจะแอบเอาไปทำให้ท่านผู้ชมทานค่ะ
ได้เลยครับผม
คุณพี่คะยังไงก็อาหารควรจะเสร็จแล้วใช่ไหมคะเห็นผ้าเหลืองๆแล้ว
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวยังไงอ้อกับน้องแก้วไปรอที่
ครับเชิญเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
อาหารน่ากินเป็นครัวสะอาดอาหารปลอดภัย ถูกสุขอนามัย
ท่านผู้ชมคะตอนนี้อ้อกับน้องแก้วก็มาอยู่ที่โต๊ะอาหารกับคุณย่าแล้วก็พี่เจ้าของร้านกันแล้วนะคะ คุณย่าคะอ้อถามเลยค่ะทำไมคุณย่าแนะนำร้านนี้คะ
อาหารอร่อยค่ะ แล้วก็เป็นอาหารพื้นบ้านของอีสาน แล้วก็คุณย่าเคยรับประทาน มาหลายครั้งแล้วค่ะ ได้แวะมา
ค่ะ
แล้วก็ข้าวอร่อยจริงๆ แล้วก็อาหารมีหลายอย่าง
ค่ะ
ก็ลองให้เจ้าของร้านพูดสิคะ
ค่ะ
อาหารเด็ด
ค่ะคุณพี่ลองแนะนำสิคะเมนูเด็ดๆของทางร้านเรามีอะไรบ้างคะ
ขอบคุณค่ะคุณย่าขอบคุณที่
ค่ะขอบคุณกัน
ได้กรุณาชมค่ะ อาหารเราเป็นอาหารอีสานค่ะ แต่ไม่มีเยอะเหมือนร้านอื่นเขา แต่เราจะเน้นคุณภาพ
ค่ะ
อย่างไก่หมูเราจะคัดไก่อย่างดี
ค่ะ
จะสด เชือดทุกวันนะไก่นะไม่ใช่ไก่ว่าส่งมาจากที่อื่น หมักด้วยเครื่องเทศหนึ่งคืนถึงจะหมุนได้
ค่ะ
ค่ะ อย่างปลานี่ก็ต้องสดต้องงดอาหารมาไม่เกินไม่ต่ำกว่า7 วัน เวลาทาน
หมายความว่าเอามาขังไว้อย่างนี้
ค่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะคายอาหารออกหมด แล้วมันจะไม่เหม็นคาวจะไม่เหม็นเขียวเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะปลาเราจะมี ดีแบบนี้ค่ะ เนื้อปลาเราจะอร่อยไม่เหม็นคาวค่ะ อย่างขาหมูหันเนี่ยเจ้าแรกเจ้าเดียวของภาคอีสานเลยนะ
นี่เจ้าแรก
อันนี้คุยได้เลยนะคะ
เจ้าเดียวเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้จะอาจจะมีเยอะแล้วแต่เราเป็นเจ้าแรกไงค่ะ ค่ะขาหมูหัน
เจ้าแรกค่ะ
อย่างกุ้งเผาเนี่ย
แล้วมีอะไรพิเศษบ้างคะเนี่ย
ขาหมูหันเนี่ยหมักเครื่องเทศค่ะ หมักเครื่องเทศมีแต่เครื่องดีๆ คือเราทำจะสารภาพว่าเราเป็นคนทำอาหารไม่ค่อยเก่ง
ค่ะ
แต่เราจะอาศัยเครื่องหมักดี เครื่องปรุงดี แล้วก็ขาหมูสดๆทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างกุ้งเผาเนี่ยก็จะส่งทุกวัน ไม่มีกุ้งตายกุ้งอะไร ถ้าของตายเนี่ยเราจะไม่ใช้เลย
ทำไมอะคะพี่
มันจะไม่อร่อยค่ะที่สุดต้มยำกุ้งอย่างนี้ค่ะ จะเอากุ้งสดๆต้มเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างส้มตำนี่ก็ต้องหั่นต้องสับทุกวัน ถั่วลิสงคั่วเอง
ค่ะ
นี่นะคะน้ำจิ้มนี่ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
เนี่ยคุณพี่พูดมาสักขนาดนี้แล้วคุณย่าลองชิมดูไหมคะว่าจะอร่อยเหมือนเดิมที่คุณย่าเคยมาทานหรือเปล่า
คุณย่าจะเหมือนเมื่อก่อนไหมวันนี้จะเหมือนเมื่อก่อนที่มาไหม
เดี๋ยวท่านผู้ชมคะตอนนี้เราขอตัวทานกันก่อนเลยนะคะ ลืมไปค่ะวันนี้เรามีน้องพีทนะคะ หลานคุณย่ามาด้วยค่ะ เป็นไงคะน้องพีทอร่อยไหมวันนี้เรียนอยู่ชั้นปไหนแล้ว
อ๋อเรียนอยู่ชั้นม.2 ค่ะ
ม.2ค่ะ แล้วเป็นไงวันนี้ชิมดูหรือยังเมนูแนะนำคุณย่าอร่อย
มาชิมบ่อยแล้วค่ะอร่อยถูกใจค่ะ
อาหารน่ากินเป็นครัวสะอาดอาหารปลอดภัย ถูกสุขอนามัยอร่อยหลายแซ่บอีหลี
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็อิ่มอร่อยไปกับร้านไก่มูลบ้างแพงลุงเชิดปลาเผาแล้วนะคะ คุณย่าคะขอเชิญมอบป้ายสุดยอดอาหารน่ากินให้กับป้าตูเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงๆค่ะ
ช่วงถิ่นวัฒนธรรมค่ะ
ถิ่นวัฒนธรรมงามรุ่งเรืองผ่านยุคสมัย ประเพณีไทยไทยรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน ปั่นจักรยานท่องเที่ยวไปตามรอยตะวัน ปั่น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 ท่องเที่ยวไปทุกทิศไทยแลนด์ ปั่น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 
ท่านผู้ชมคะช่วงถิ่นวัฒนธรรมของรายการเราวันนี้นะคะอ้อกับน้องแก้วนะคะก็พาท่านผู้ชมมากราบนมัสการพระมิ่งเมืองซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของโกสุมพิสัยค่ะ ซึ่งท่านประดิษฐานอยู่ในมณฑปใกล้ๆกับวนอุทยานโพสัมพีของเรานี่เองค่ะ
เอ๊ะพี่อ้อคะแล้วว่าพระมิ่งเมืองสำคัญยังไงเหรอคะ
อ๋อท่านเป็นพระพุทธรูปหินทรายสมัยทวารวดีซึ่งเก่าแก่และสวยงามที่พบที่นี่ไงล่ะจ๊ะแก้ว
พี่อ้อรูปอะไรเนี่ย
อันนี้เขาสงสัยเขาเป็นตู้รับบริจาคทำตักบาตรทำบุญวันเกิดไงแก้ว
พี่อ้อลองหยอดซิหนูหยอดไปแล้ว
เหรอแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวดูด้วยกัน
นี่ เราต้องรับพรใช่ไหมอ่านรับพรค่ะ
หนูรับไปแล้ว
เหรอ
พี่อ้อคะเราไหว้พระกันแล้วเสี่ยงเซียมซีกันแล้วเราจะไปไหนต่อเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่อ้อจะพาน้องแก้วไปดูสิมอีสานซึ่งมีหน้าบานแกะสลักสวยงามมากที่วัดกลางโกสุมพิสัยไงล่ะจ๊ะน้องแก้ว กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อพอดีว่าทางรายการของเรานะคะได้ยินมาว่าที่วัดกลางโกสุมของเรานี้นะคะมีสิมอีสานแบบโบราณที่มีหน้าบานแกะสลักอย่างสวยงามนะคะแถมยังประดับประดาด้วยกระจกจืนแบบโบราณนะคะอ้อกับน้องแก้วก็เลยว่าอยากกราบนมัสการหลวงพ่อพาเยี่ยมชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ไม่เป็นไรหรอกของเก่า
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะของเก่าของเก่าเนี่ยของเราของ
งั้นเชิญเลยค่ะไปแก้ว
ทำไมบานประตูนี้ถึงสวยจังคะ
อันนี้บานประตูโบสถ์แบบโบราณเขาจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ส่วนมากก็เหลือแค่นี้แหละแล้วก็ตรงบานประตูเขาจะทำเป็นรูปยักษ์รูป ในเรื่องวรรณคดีต่างๆรูปยักษ์รูปมารรูปอะไรรูปพระพุทธเจ้าแต่ว่าในบานประตูโบสถ์เราเนี่ยเป็นของเก่า
อือฮึ
ถามโบราณเขาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นวรรณคดีอีสานเรื่อง สินชัยนะเรื่องสินชัย
ค่ะ
สินชัยแล้วนั้นเป็นรูปยักษ์อันนี้รูปสินชัยคงจะ ปงธนูลูกศรยิงยักษ์นั่นแหละนะ
อืม
ก็คงเป็นอย่างนั้นแล้วเรื่องราวต่างๆมันเกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับป่าทั้งนั้นเดินป่าเดินดงไปนะเพราะตามเอาอาเขาว่าอย่างนั้นสินชัยนี่ตามเอาอาซึ่งเป็นน้องพ่อ
ค่ะ
ของสินชัยเอง
ค่ะ
นะบังเอิญยักษ์มาเอานางสุมนทาเนี่ยไปเป็นภรรยา
ค่ะ
น้องเนี่ย แล้วทางนี้ก็ไม่พอใจก็เลยตามมาก็ว่าสินชัยตามเอาอา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ยักษ์มันไม่เหมือนลิงที่อุทยานโกสัมพีเลยเนาะ
อือฮึใช่
มันก็ไม่เหมือนหรอกลูกมันอาจจะ ศิลปะของคนโบราณเนี่ยนะเขาคงไม่เกี่ยวกับลิงอะไรเลย
เนี่ย
ก็คงไม่เกี่ยวกับลิง
ค่ะ
ศิลปะคนโบราณถ้าจมูกใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกยักษ์ทั้งนั้น
เออ
ภาษาเขาเรียกนั้น
เราไปกราบนมัสการ ด้านในกันเลยนะคะ
แต่ข้างในเนาะ
ค่ะ
ดูข้างในเลย เป็นของเก่า แต่ก่อนอีสานของเราพระพุทธรูปใหญ่ๆไม่ค่อยมี ท่านเอามาจากเทศ ชื่อหลวงปู่พระครูพิสารสังวรอดีตเจ้าวาดวัดนี้แหละ
แล้วพระพุทธรูปองค์เล็กๆที่อยู่ตามช่องข้างบนไปไหนกันแล้วคะเนี่ย
ก็ หลวงพ่อมาอยู่นี่ก็ไม่เห็นแล้ว ถามเขาว่าแต่ก่อนมีอยู่ตอนหลังเนี่ยเขาไปไหนก็ไม่รู้แต่ก่อนโบสถ์หลังนี้มันมุงด้วย
ค่ะ
ตอนแรกมุงด้วยหญ้าต่อมาก็มุงกระเบื้องอะไรกระเบื้องแบบกระเบื้องขอเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อ
ก็เรียกกระเบื้องขอที่เป็นขอ
ค่ะค่ะค่ะเคยเห็น
กระเบื้องขอ ต่อมาก็มุงหลวงพ่อมาอยู่นี่ก็เปลี่ยนจากเบื้องขอเพราะมันไม่มีจะซ่อมก็เลยเลื่อมุงสังกะสี
สำหรับโบสถ์หรือสิมวัดกลางโกสุม อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนี้ มีอายุราว100 ปี และแปลกกว่าโบสถ์หลังอื่นในภาคอีสาน เพราะภายในจะมีช่องบนผนังสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปเล็กๆ บนฝ้าเพดานไม้ก็มีดาวประดับสวยงาม นอกจากนี้ภายในยังเป็นที่เก็บรอยพระพุทธบาทจำลองแบบอีสาน หล่อด้วยสำริดมีลวดลายมงคลต่างๆ งดงามวิจิตรบรรจง ของสิมก็สวยงาม ด้วยหน้าบานประดับกระจกจืนหรือกระจกเกลียบแบบโบราณ ด้านหน้าก็เป็นไม้แกะสลักลวดลายสาหร่าย และรังผึ้งห้อยต่ำลงมากว่าที่อื่น สองข้างทางเข้า ก็ยิ้มกว้างดูใจดี แปลกกว่าพญานาคที่เคยเห็นเอามากๆเลย เราชมดูกันทั่วแล้ว ตอนนี้ก็ต้องกราบนมัสการลาหลวงพ่อกันเสียทีค่ะ
ยังไงวันนี้อ้อกับน้องแก้วก็ขอขอบคุณหลวงพ่อนะคะที่พาอ้อกับน้องแก้วเยี่ยมชมนะคะงั้นก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีของเก่า
กราบลาหลวงพ่อเลยแล้วกันนะคะ
เอาโชคดีโชคดีนะ ทีหลังก็มาใหม่อยากจะมาดูเอาความรู้ก็มาใหม่
ค่ะ
อ้อเร็วขึ้นรถเราหนูจะพาไปเที่ยวต่อ
น้องแก้วแต่วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงไปแล้วนะ
อ้าว
ค่ะท่านผู้ชมคะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมรายการของเราในตอนต่อๆไปนะคะ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาของฝากจากรายการแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงของฝากจากทางรายการกันแล้วนะคะ
ของฝากจากรายการวันนี้ เรามาชมการผลิตเสื่อหรือที่ภาคอีสานเรียกว่าสาดทอจากต้นไหลซึ่งเป็นกกชนิดหนึ่ง แล้วนำมาตากและต้มย้อมเป็นสีต่างๆ และตากแห้งอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะนำมาทอเป็นเสื่อที่สวยงามของอำเภอบ้านแพงจังหวัดมหาสารคาม นอกจากนี้ที่นี่เขายังมีผลิตภัณฑ์พื้นเมืองที่ทำขึ้นเองในชุมชนกันอีกหลายอย่างเลยค่ะ
อ้อกับน้องแก้วนะคะ ก็ยืนอยู่ที่ร้านขายผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านแพงนะคะ เรายืนอยู่ที่ร้านของคุณยายสมหมายค่ะ น้องแก้วหาอะไรฝากท่านผู้ชมได้หรือยัง
อ๋อ นี่เลยค่ะเสื้อยืด5ตัว แล้วก็กระเป๋า3ใบน่ารักน่ารักค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมโทรเข้ามาร่วมรับของรางวัลของเราตามหมายเลขที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ
หลับฝันดีคืนนี้ทุกท่านค่ะ สนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ EQ Dog Camp ขอนแก่น วีว่าบอร์ด เรือนดอกแก้วรีสอร์ทขอนแก่น
ปั่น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  ปั่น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  ท่องไปในโลกกว้าง สองข้างทาง
เขาจะมาต้อนรับคนบนรถเลยนะครับ
งามไปเมืองน่าอยู่อาหารน่ากินถิ่นวัฒนธรรม รอยยิ้มสยามยิ้มละไมยิ้มอุ่นละมุน เมืองน่าอยู่ผู้คนล้วนน่ารัก นำน้ำใจนักมีรอยยิ้มทักทาย อาหารน่ากินเป็นครัวสะอาดอาหารปลอดภัย ถูกสุขอนามัย